วัสดีแฟนๆช่องเก่งก่อนเกมทุกท่านครับ กลับมาเจอกับผมจารย์แปงเช่นเคย วันนี้ไปกันต่อครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมครับ คัดมาให้แล้ว เจ็ด คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้จะมีทั้งฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ นะครับ Mitsubishi Electric ครับ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับ ระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับ โดยเป็นเกมที่สองนะครับที่ไทยจะต้องล้างตาคืนนะครับ แล้วก็จะมีบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกนะครับ อย่างลิเวอร์พูลเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมไปถึงฟูลแลมเจอกับอีฟสวิชทาวน์ครับ แล้วก็โชว์เซียอีกสองคู่นะครับ ก็จะเป็นโตริโนเจอกับปาม่า โรม่าเจอกับลาซิโอนะครับ เป็นโรมดาร์บี้เลยนะครับ รวมไปถึงฟุตบอลทรอเฟ่เดชอปิยงนะครับที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจะพบกับโมนาโก แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสอีกหนึ่งคู่นะครับในคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์จะเปิดรังรับการมาของเลออาฟครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เรายังมีเกมมาให้เล่นกันเหมือนเดิมนะครับสามคู่ครับไทยเวียดนามครับลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็โรม่ากับลาซิโอว่าทั้งสามคู่นี้จะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่นะครับไทยถูกหนึ่งคู่ครับรับหนึ่งร้อยสองคู่รับสองร้อยแล้วก็สามคู่รับไปที่ห้าร้อยบาทนะครับกติกาก็มีว่าพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับใต้โพสต์นี้นะครับรวมไปถึงติดแฮชแท็กชื่อช่องจารย์แปงวิเคราะห์บอลไว้ด้วยนะครับประกาศผลนะครับผ่านทาง ไลน์ แอด แอท เค เค จี แปด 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 ในทุกๆวันก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับในคู่ระหว่างทีมชาติไทยครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามนะครับโดยเป็นเอเอเชียนคัพนะครับอาเซียนคัพรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองครับโดยเกมแรกเนี่ยไทยบุกไปแพ้มาก่อนนะครับที่สกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ อ่ะมาดูในเรื่องของฟอร์มการเล่นกันสักหน่อยนะครับแข่งมาแล้วทีมละเจ็ดนัดนะครับทีมชาติไทยเนี่ยชนะได้ห้าเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยเกมล่าสุดครับก็บุกไปพ่ายเวียดนามมาที่หนึ่งประตูต่อสองส่วนทางเวียดนามครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเจ็ดเกมนะครับแล้วก็เป็นการชนะนะครับไปได้ถึง หกเกมนะแล้วก็เสมอหนึ่งเกมฟอร์มสุดยอดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเหงียนซวงเซินนะครับก็เป็นนักเตะโอนสัญชาตินะครับก็ ชื่อว่าอะไรนะ เอเมอร์สันอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับก็โอนสัญชาติมาเล่นนะครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆแล้วก็ซัดไปแล้วเจ็ดประตูนะครับแล้วก็ยิงสองลูกนัดที่แล้วด้วยนะครับทำให้เวียดนามเนี่ยชนะทีมชาติไทยไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับ มาดูในเรื่องของสถิติการเจอกันสักหน่อยนะครับก็คู่นี้เนี่ย เอ่อเคยพบกันมาในช่วงอ่าเนี่ยดูเลยนะครับช่วงเจ็ดเกมหลังสุดนะครับทีมชาติไทยเนี่ยชนะได้สามเกมครับเวียดนามชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปที่สามเกมนะครับโดยหนสุดท้ายที่เล่นที่บ้านของทีมชาติไทยนะครับก็เป็นไทยนะครับที่เอาชนะทางเวียดนามมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็คือเป็นคู่ชิงเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละนะครับไปเสมอเวียดนามมาก่อน สองสอง ก่อนที่จะชนะมาชนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในเรื่องของความพร้อมวันนี้ครับทีมชาติไทยน่าจะกลับมาใช้ชุดใหญ่นะครับก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับก็จะมีแค่ อัครพงษ์พุ่มพิเศษนะครับคนเดียวที่บาดเจ็บไปในเกมที่แล้วแต่ก็วันนัดนี้ก็น่าจะสำรองอยู่แล้วนะครับวีระเทพป้อมพันธ์น่าจะกลับมาเล่นเป็นตัวจริงครับส่วนทีมชาติเวียดนามไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับนำทัพมาโดยเหงียนซวงเซินนะครับนักเตะโอสัญชาติจากบราซิลครับ มาดูในเรื่องของราคาต่อรองกันสักหน่อยนะครับวันนี้ทีมชาติไทยเป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ครับคือเปิดมาคล้ายๆกับเกมที่แล้วเลยนะครับที่จริงตอนแรกเนี่ยเวียดนามต่อครึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับก่อนที่จะลงมาเหลือแค่ต่อปอปอในช่วงก่อนแข่งนะครับซึ่งมองว่าวันนี้คล้ายๆกันนะครับดีไม่ดีเนี่ยทีมชาติไทยก็อาจจะขึ้นไปที่ราคาครึ่งลูกก็ได้นะครับในช่วงเวลาก่อนแข่งขันนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ทีมชาติไทยยังไงก็ชนะแน่นอนครับคือเวียดนามนัดที่แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นดีอะไรนะครับแค่ทีมชาติไทยเนี่ยผิดพลาดกันเองนะครับผมแล้วก็ตัวเก่งเนี่ยเขามีอยู่ตัวเดียวที่เหลือก็ธรรมดานะครับผมเชื่อว่าวันนี้ด้วยพลังนะครับที่สนามจุ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนเนี่ยที่บัตรโซเอาไปแล้วนะครับก็น่าจะส่งเสียงเชียร์นะครับเรียกขวัญและกำลังใจได้ดีนะครับผมมองว่ายังไงเวียดนามรอดยากครับวันนี้เชียร์ไว้ที่ทีมชาติไทยราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับส่วนราคาสูงต่ำคือนัดชิงเนี่ยถ้าเกมแรกมันสูงมาแล้วเกมที่สองมักจะไม่ค่อยสูงนะครับผมเลยเชื่อว่าเนี่ย ให้ดูได้นะครับเนี่ยอย่างเนี้ย แพ้ฟิลิปมา สองหนึ่ง และและเกมที่แล้วก็จบที่ สองหนึ่ง เหมือนกันนะครับก็ถือว่าจบที่นัดนัดคือไทยต่อเยอะไงก็คือสูงมาที่ สามจุดห้า เนี่ยต่ำมาทั้งสองเกมในเกมนี้ที่สูงนะครับส่วนเวียดนามนะครับเห็นไหมเกมแรกกับสิงคโปร์ก็ต่ำแล้วก็มาสูงในเกมที่สองนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้คล้ายๆกันถ้าเกมแรกเนี่ยคือมันสูงมาแล้วนะครับโอกาสที่มันจะสูงอีกค่อนข้างยากนะครับผมเชื่อว่าทีมชาติไทยวันนี้จะชนะ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองศูนย์ เท่านั้นนะครับวันนี้ผมวางไว้ที่ต่ำ สองจุดสองห้า ครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกแดงเดือดนะครับบิ๊กแมตช์จากพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลา ห้าทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โดยนะครับอันดับตารางคะแนนณปัจจุบันครับลิเวอร์พูลหลังอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับแข่งสิบแปดนัดชนะสิบสี่เสมอสามแพ้ไปหนึ่งนะครับเก็บได้สี่สิบห้าคะแนนส่วนแมนยูนี่เรียกว่าผิดกันเลยนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งมาสิบเก้านัดชนะหกเสมอสี่แพ้ไปเก้านะครับเก็บได้ยี่สิบสองคะแนน เปอร์เซ็นต์ชนะในบ้านของหงแดงนะครับแข่งมาเก้าชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางแมนยูนะครับนอกบ้านเก้านัดเหมือนกันนะครับชนะสองเสมอสามแพ้ไปสี่นะครับเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่แค่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ สถิติการเจอกันมานะครับสิบเกมหลังสุดลิเวอร์พูลชนะได้ห้าเกมครับเสมอกันไปสามแล้วก็แมนยูชนะได้สองเกมเท่านั้นนะครับโดยเมื่อเจอกันเจอกันหนล่าสุดนะครับที่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่บุกไปถล่มแมนยูมาถึงสามประตูต่อศูนย์ส่วนในแอนฟิลด์นะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับก็เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ สถิติแฮนดิแคปนะครับสิบนัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะเรทได้ห้าเกมครับแมนยูชนะได้ห้าเกมส่วนโอเวอร์เนอร์ครับคู่นี้โอเวอร์กันไปถึงหกเกมนะครับจากสิบนัดด้วยกันครับ มาดูฟอร์มการเล่นกันสักหน่อยนะครับลิเวอร์พูลสิบนัดหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะไปแปดเสมอไปสองโดยเกมล่าสุดครับบุกไปถล่มเวสต์แฮมมาที่ห้าประตูต่อศูนย์ส่วนในบ้านนัดที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับเลสเตอร์ไปที่อ่าขอไปเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับสิบนัดหลังสุดชนะได้เพียงแค่สี่นะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้าส่วนราคา over under ครับ over ไปที่หกเกมนะครับแล้วก็ under ไปที่สี่เกมจากสิบนัดครับ ทางฝั่งปีศาจแดงกันบ้างนะครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดนี้เรียกว่าสวนทางกันเลยนะครับชนะได้สี่ครับแพ้ไปหกนะครับโดยล่าสุดเนี่ยแพ้มาแล้วสี่เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็โดยเกมที่แล้วครับพ่ายคาบ้านต่อนิวคาสเซิลไปที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนนัดที่แล้วนะครับก็เป็นการบุกไปแพ้นะครับวูลแฮมตันมาที่ศูนย์ประตูต่อสองและที่สำคัญนะครับสามนัดหลังสุดยิงใครไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับสิบเกมหลังสุดชนะได้สองเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเจ็ดนะครับส่วน over under ครับ over ไปห้าครับ under ไปสี่แล้วก็เสมอไปที่หนึ่งเกมครับ มาดูในเรื่องของความพร้อมกันสักหน่อยนะครับกุนซืออาร์เนอร์จุดๆนะครับก็วันนี้จะขาดสามคนแน่ๆนะครับคอนเนอร์แบดลีย์กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแต่ข่าวเนี่ยซ้อมเต็มที่ได้แล้วนะครับก็มีลุ้นนะกลับมาคืนทีมนะครับโกนาเต้เนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับตามการคาดการณ์แล้วก็โจโจโกเมสเพิ่งเจ็บมาจากนัดที่แล้วเนี่ยก็น่าจะพักอย่างน้อยในขั้นต่ำหนึ่งเดือนครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็แรดฟอร์ดจะไม่มีแน่ๆนะครับเพราะว่าอโมริมบอกว่ายังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยนะครับแล้วก็เป็นงานยากที่จะได้มีชื่อในเกมวันนี้นะครับรวมไปถึงสามตัวเจ็บนะครับอย่างลูกชอนะครับลินเดเลิฟและก็เมสันเมาส์ครับ โดยการจัดทัพวันนี้นะครับลิเวอร์พูลจะมาในแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายโรเบิร์ตสันนะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นฟันไดนะครับกับควอนซ่านะแต่ที่จริงน่าจะเป็นโกนาเต้นะครับผมเพราะว่าข่าวเนี่ยซ้อมเต็มร้อยแล้วนะครับส่วนคู่มิดฟิลด์ยังเป็นชุดตัวเดิมนะครับแม็กอลิสเตอร์จับคู่กับกาเฟนแบกนะครับส่วนตัวรุกจะเป็นโซบอสไลแล้วก็ปีกสองฝั่งนะครับจะเป็นโคดี้กักโปกับโมฮัมเหม็ดซาร่าและก็หน้าเป้าลุยดีอาร์สตามเดิมครับขณะที่ฝั่งแมนยูนะครับมาในแท็กติก สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับหน้าเป้าลาสมุทฮอยลุนนะครับแล้วก็บูโน่แฟร์นันด์ครับจะพ้นโทษแบนกลับมาประจำการร่วมกับอามัดดิยัลโลนะครับส่วนคู่กลางนะครับจะเป็นอูกาเต้กับเมนูครับวิงแบ็กสองฝั่งเป็นมาซาราอุยกับทางเดียโก้ดาโลแล้วก็สามเซนเตอร์แบ็กนะครับเดลิกนะครับแม็กควายแล้วก็ ลิซันโดมาติเนสส่วนผู้รักษาประตูก็จะเป็นองเดรโอนาน่าเฝ้าเสาเช่นเคยครับ เรทคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดมาเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกว่าไม่มีตีนเลยนะครับลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับคือต้องบอกก่อนว่าการเปิดมาเยอะขนาดนี้มัน ผมมองว่ามันเยอะเกินไปนะครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูมาในช่วงสองฤดูกาลหลังเนี่ยไม่เคยเป็นงานง่ายนะครับแม้ว่านัดที่แล้วเนี่ยจะบุกไปชนะมาที่สามประตูต่อศูนย์ก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้ไม่ง่ายแน่ๆนะครับเพราะว่าหนึ่งคือแมนยูเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนกุนซือใหม่นะครับแล้วก็บวกกับความกดดันที่บวกกับแพ้มาแล้วสี่เกมติดๆเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้แมนยูจะเน้นพอสมควรนะครับผมเชื่อว่าแพ้ขาดเต็มที่กันแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับวันนี้ผมขอเชียร์ไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้แพ้เต็มที่หนึ่งประตูครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็ถามว่ามีโอกาสสูงไหมคือลิเวอร์พูลเนี่ยเดือนนี้พวกเขาจะเตะค่อนข้างถี่มากๆนะครับกับการที่วันนี้จะต้องเปิดแรกเปิดหน้าแรกเต็มเปิดลุยเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่ายากนะครับคู่นี้ผมขอวางไว้ที่ต่ำที่ สามจุดสองห้า ดีกว่านะครับด้วยเหตุผลที่ว่าลิเวอร์พูลยังมีอีกหลายเกมที่รออยู่นะครับกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยจะต้องไปเจอกับสเปอร์ด้วย นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักพอสมควรนะครับในฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับวันนี้ผมก็เลยขอวางที่รองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เพราะเชื่อว่าแมนยูเอาจริงแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะตั้งรถบัสมาอุดเลยแหละนะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ สามจุดสองห้า ครับ คู่ที่สามนะครับฟูลแลมจะเจอกับอีวิชทาวน์นะครับจะลงสนามกันในเวลาสามทุ่มตรงนะครับก่อนคู่ลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยตารางคะแนนณปัจจุบันครับฟูลแลมอยู่อันดับที่แปดนะครับจากการแข่งสิบเก้านัดชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้สี่มียี่สิบเก้าแต้มนะครับส่วนทางอีวิชทาวน์เนี่ยรั้งอยู่ที่อันดับที่สิบแปดนะครับแข่งสิบเก้านัดชนะสามเสมอหกแพ้ไปสิบนะครับมีสิบแปดเอ่อมีสิบห้าคะแนนเปอร์เซ็นต์ชนะในบ้านของฟูลแลมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสองส่วนทางอีวิชทาวน์นะครับผลงานนอกบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างถือว่ายังไม่โอเคนะครับชนะสองเกมเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปห้านะครับเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่แค่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ การเจอกันมานะครับสิบเกมหลังสุดนะครับก็เป็นทางฟูลแลมที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้หกเกมนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองโดยเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับใน เลกแรกนะครับก็เป็นทางอีฟวิชทาวน์ที่เปิดบ้านเจ้ากับฟูลแลมไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ราคาแฮนดิแคปสิบเกมหลังสุดนะครับฟูลแลมก็ทำได้ดีกว่าเหมือนกันนะครับชนะไปเจ็ดนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองส่วน over under ครับ over ไปห้า under ไปห้าก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับสำหรับสองทีมนี้ ขณะที่ฟอร์มการเล่นนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยฟูลแลมเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะชนะได้สี่เกมนะครับเสมอไปห้าแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับเสมอไปห้าชนะไปสองเกมโดยเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับบอร์นมัธไปที่สองประตูต่อสองนะครับวันนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับฟูลแลมส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับสิบเกมหลังสุดชนะได้เจ็ดนัดนะเยอะนะแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับ ราคาสูงต่ำนะครับสูงไปที่สี่เกมต่ำไปที่สี่เกมแล้วก็เสมอไปที่สองเกมก็ถือว่าเป็นทีมที่ แหมไม่คือไม่เคยโอเวอร์เกินสองนัดติดนะนัดที่แล้วโอเวอร์มาด้วยนะครับวันนี้ให้ระวังไว้หน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบสูงนะครับแล้วก็ฟูลแลมเล่นในบ้านด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนทางอีวิชทาวน์นะครับฟอร์มล่าสุดนะครับสิบนัดชนะสามเกมเสมอสองเกมและก็แพ้ไปห้าเกมครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็ทำผลงาน masterpiece เลยนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับบุกพ่ายอาร์เซนอลไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับชนะห้าเกมครับแพ้ไปสี่เสมอไปหนึ่งครับส่วน over under ครับ over ไปสามนะครับแล้วก็ under ไปที่เจ็ดเกมครับ ความพร้อมเกมนี้นะครับมาโกซิวาจะไม่มีเคนนี่เตเต้นะครับแฮร์ริสันรีดและก็ซันเดอร์เบิร์กนะครับรวมไปถึงรีดเนลสันที่บาดเจ็บส่วนนักผู้มาเยือนอย่างเอ่ออีวิชทาวน์นะครับจะขาดนะครับซาลิเกอร์นะครับเอ่อลูโก้นะครับตัวเซเบ้ออกบอนนานะครับแล้วก็ชิปปลินรวมไปถึงจอร์จฮินส์ด้วยนะครับที่ลงสนามไม่ได้ทั้งหมดครับ โดยการจัดทัพวันนี้นะครับฟูแล่มจะจัดชุดใหญ่ด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นบาซี่จับคู่กับแอนเดอร์สันนะครับแดนกลางจะมีลูคิดนะครับสมิธโลแล้วก็เปเรราส่วนเกมรุกจะมีนะครับราอูฮิเมเนสยืนหน้าเป้าขนับข้างด้วยอเล็กอิโวบี้แล้วก็แฮร์รี่วิลสันครับส่วนทางฝั่งของอีวิชทาวน์นะครับนำทัพมาโดยลอนนี่ดีแลบเอ่อเลียมดีแลบนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีทั้งเอ่อเวสเบิร์นนะครับฮัตจิสันและก็บรอดเฮดเนี่ยทำเกมสนับสนุนส่วนแดนกลางนะครับจะเป็นโมยซี่กับทางคาจูสเต้นะครับส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นวอลเฟนเดนกับทางกราฟเวสนะครับแล้วผู้รักษาประตูจะเป็นวอร์ตันรับหน้าที่เฝ้าเสาครับ โดยเรทคู่นี้นะครับเป็นทางฝั่งฟูลแลมที่เป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับคือฟูลแลมเนี่ยเหนือกว่าแน่นอนแต่ด้วยความที่บ้าๆบอๆครับแม้ว่าหกนัดเออเจ็ดนัดหลังสุดจะไม่ชนะใครเนี่ยแต่ก็หนักเสมอไปถึงห้าเกมนะแล้วก็ชนะได้แค่สองเกมเท่านั้นนะครับผมเลยมองว่าเกมนี้ไม่ง่ายแน่ครับบวกกับอีวิชทาวน์ที่เพิ่งชนะเชลซีมานะครับฟอร์มเนี่ยกำลังร้อนแรงนะครับเรียกว่ามั่นใจดีกว่านะครับผมเชื่อว่าวันนี้ฟูลแลมชนะเต็มที่เม็ดเดียวนะครับวางรองข้างอีวิชทาวน์ไว้ดีกว่านะครับที่ราคาหนึ่งลูกผมว่าคู่นี้น่าจะเชียร์ฟรีนะครับส่วนราคาสูงต่ำอย่างที่บอกไปครับฟูลแลมไม่เคยชนะเรทสูงเกินสองนัดติดต่อกันนะครับซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยสูงไปแล้วด้วยนะครับส่วนอีวิชทาวน์เนี่ยส่วนมากจะต่ำนะครับส่วนแล้วก็นัดที่เป็นสูงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือโดนยิงทั้งนั้นแหละนะครับผมเลยเชื่อว่าวันนี้คู่นี้ผมขอวางไว้ที่ต่ำดีกว่านะครับที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า ครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชสตราตาลีกันบ้างนะครับในคู่ระหว่างโตริโนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปาม่านะครับจะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับก็ตารางคะแนนณปัจจุบันครับโตริโนแข่งรั้งอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งสิบแปดนัดเก็บได้สิบ ยี่สิบแต้มนะครับส่วนทางปาม่าครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งสิบแปดนัดเท่ากันนะครับมีสิบแปดคะแนนนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะในบ้านของทางเจ้าถิ่นนะครับโตริโนอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนปาม่าเนี่ยจะอยู่แค่เพียง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สถิติการเจอกันมานะครับสิบเกมหลังสุดโตริโนชนะได้สี่นะครับปาม่าชนะได้สามแล้วก็เสมอกันไปที่สามเกมโดยนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับเป็นโตริโนเอาชนะปาม่าไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็การเจอกันสามนัดหลังสุดโตริโนไม่แพ้ปาม่าเลยนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับสิบนัดหลังสุดในโตริโนชนะได้สี่นะแล้วก็แพ้ไปที่หกครับส่วน over under ครับ over ไปสี่เกมนะครับแล้วก็ under ไปหกเกม ฟอร์มล่าสุดกันบ้างนะครับโตริโนเนี่ยสิบนัดชนะได้เพียงแค่สองนะครับเสมอไปสามนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมโดยจากห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยเกมที่แล้วครับเป็นการบุกไปเจ้าอูดิเนเซ่มาที่สองประตูต่อสองส่วนในบ้านเกมล่าสุดครับพ่ายคาบ้านต่อโบโลญญาไปที่ศูนย์ประตูต่อสองและที่และที่สำคัญนะครับสี่เกมหลังสุดในบ้านพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะครับเป็นการแพ้สองเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมครับ และก็ราคานะครับแฮนดิแคปสิบนัดหลังสุดนะครับชนะได้สามครับแพ้ไป หกนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งส่วน over under ครับ under ไปถึงแปดเกมและเสมอไปหนึ่งแล้วก็สูงไม่เพียงแค่เกมเดียวจากสิบนัดเท่านั้นครับ ส่วนทางฝั่งของปาม่านะครับฟอร์มสิบเกมหลังสุดชนะสามนะครับผมแพ้ไปห้าเสมอไปสองโดยเกมที่แล้วนะครับเพิ่งคืนฟอร์มเก่งนะครับเปิดบ้านเอาชนะมอนซาไปที่สองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าเกมเยือนนัดล่าสุดไม่ดีนะครับบุกพ่ายโรม่าที่ศูนย์ประตูต่อห้าครับ ราคาแฮนดิแคปสิบเกมครับกินไปสี่แพ้ไปหกนะครับส่วน over under ครับ over เยอะอยู่นะครับ over ไปถึงแปดจากสิบนัดนะครับแล้วก็เจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยจบที่บอลสูงทั้งหมดด้วยนะครับ โดยคู่นี้จะไม่มีความพร้อมนะครับก็ข้ามมาที่ราคาต่อรองกันเลยนะครับโตริโนเป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เหมือนผีเน่ากับโรงผุมาเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าโตริโนได้เปรียบกว่านิดๆนี่แหละตรงที่ได้เล่นในบ้านนะครับแต่ว่าสถิติในบ้านก็อย่างที่บอกไปสี่นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็โอกาสที่ปาม่าเนี่ย จะมีแต้มกลับออกไปเนี่ยผมก็มองว่ามีสูงแล้วก็จากแฮนดิแคปราคาสถิติเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยโอกาสที่ปาม่าจะชนะมีน้อยนะครับแต่ว่าโอกาสที่โตริโนจะชนะก็ยากเหมือนกันนะผมเลยเชื่อว่าคู่นี้น่าจะจบที่การแชร์แต้มนะครับวันนี้ผมขออยู่รองไว้ที่ปาม่าดีกว่าที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับปาม่าเนี่ยส่วนใหญ่ที่สูงก็เป็นโดนยิงซะมากกว่านะครับวันนี้ต้องถามว่าโตริโนเนี่ยจะเจาะปาม่าได้หรือไม่นะครับซึ่งดูจากเกมรุกล่าสุดแล้วเนี่ยและจบต่ำมาเนี่ยผมว่ายากนะครับคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่ผมเชียร์ไปที่ต่ำดีกว่านะครับที่ราคา สองจุดห้า นะครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่หกนะครับเอ่อขอไปคู่ที่ห้านะครับเราไปกันที่คู่ของโรม่าครับจะเปิดบ้านรับการมาของลาซิโอนะครับก็เป็นโรมดาร์บี้นะครับในศึกกันโชเซเรียอา โดยอันดับตารางคะแนนณปัจจุบันครับโรม่ารั้งอยู่อันดับที่สิบนะครับลาซิโอรั้งอยู่อันดับที่สี่โรม่าแข่งสิบแปดเกมนะครับมียี่สิบแต้มส่วนทางลาซิโอแข่งสิบแปดเกมเท่ากันมีสามสิบห้าคะแนนนะครับต่างกันอยู่ถึงสิบห้าคะแนนนะครับปีนี้โรม่าฟอร์มไม่ดีนะครับผลงานในบ้านนะครับโรม่าแข่งเก้านัดชนะห้าแพ้สี่นะครับห้าเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางลาซิโอนะครับผลงานเกมเยือนเนี่ยชนะห้าแพ้สี่เท่ากันนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะก็ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้มองว่ามันก็เหมือนเล่นเกมเหย้าทั้งคู่แหละนะครับเพราะว่าเล่นสนามเดียวกันนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับในการเจอกันโรม่าชนะทางฝั่งของลาซิโอได้เพียงแค่สามเกมนะครับแพ้ไปห้าแล้วก็เสมอไปสองโดยการเจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับโรม่าเนี่ยชนะในบ้าน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ลาซิโอเนี่ยถ้าเล่นเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะในช่วงห้านัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ทางโรม่าเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับสิบนัดหลังโรม่าชนะได้สามนะครับแพ้ไปห้าแล้วก็เสมอไปสองคล้ายๆกับเหมือนกับราคาเขาเรียกว่าฟอร์มสิบนัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับเหมือนกันเละเลยนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้มักจะจบที่ under นะครับจบต่ำมาแล้วห้าเกมติดต่อกันนะครับแล้วก็สิบนัดหลังสุดเนี่ยโอเวอร์ไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับแล้วราคา เอาเข้าไปฟอร์มล่าสุดนะครับสิบเกมหลังสุดเนี่ยโรม่าผลงานดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ยชนะเก็บชัยได้ชนะได้ถึงสี่เกมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับแล้วก็หนล่าสุดนะครับก็คือการบุกไปเจ้ากับเอซีมิลานมาได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนในบ้านครับสองเกมหลังสุดเนี่ยชนะทั้งสองเกมเลยนะครับชนะปาม่า ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะซามโดเรีย สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปสิบเกมหลังสุดนะครับชนะไปถึงหกเกมนะแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมส่วนราคา over under ครับ over ไปที่หกเกมแล้วก็ under ไปที่สี่เกมครับ ขณะที่ลาซิโอนะครับผมผลงานเนี่ยในช่วงสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงเจ็ดเกมนะเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งโดยเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเจ้ากับอตาลันตาไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเลเช่เอาไปส่วนเกมเยือนหลังล่าสุดนะครับก็บุกไปเอาชนะเลเช่มาที่หนึ่งประตูต่อสองครับ ราคาในแคปสิบเกมหลังสุดนะครับผมทางฝั่งของลาซิโอเนี่ยชนะไปได้หกเกมครับแล้วก็แพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งนะครับส่วน over under ก็เยอะเหมือนกันนะครับ over ไปถึงหกจากสิบเกมหลังสุดครับ ความพร้อมเกมนี้นะครับคาริโอรานิเอรีนะครับจะขาดเซลิกอ่าเซลิกที่บาดเจ็บนะครับรวมถึงไบรอันคริสตันเต้ขณะที่ทางมาโกบาโรนี่นะครับจะไม่มีเปโดโรดิเกสนะครับทิยานี่นะครับโนสลินนะครับมานูเอลลาซาลีแล้วก็ปาติอัสวิเซโนที่ไม่สามารถลงเล่นได้ครับ การจัดทัพวันนี้นะครับโรม่าจะมาในแท็กติก สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับสามเซนเตอร์แบ็กจะมีเอนดิก้าคุดเมล และก็มาลชินนี่นะครับแดนกลางจะมีปาราเดสจับคู่กับโกเน่ครับส่วนแนวรุกวันนี้จะเป็นเอลชนาวีนะครับเปาโลดิบาล่าและก็อาเต็มด็อกบิกเดินเกมร่วมกัน ขณะที่ทางฝั่งลาซิโอนะครับเกมรับวันนี้จะมีกีล่าจับคู่กับโรมันโยรีนะครับส่วนแดนกลางจะมีโรวาล่านะครับเกนดูซี่และก็เดเลสบาซีรูนะครับเดินเกมนะครับส่วนวิงแบ็กไฟปีกสองฝั่งจะเป็นอีซาเซนนะครับกับทางซากายี่แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นคารัสนอสลงรับหน้าที่ล่าตะข่ายครับ เรทคู่นี้นะครับโรม่าเป็นต่อด้วยนะที่ราคาเสมอนะครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ครับต้องบอกเลยว่ามาเจอกันช่วงถือว่าถูกเวลาพอดีนะครับโรม่าเนี่ยตั้งแต่ลาดิเอรี่กลับมาเนี่ยผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นทีมที่จะประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับคู่นี้โอกาสที่จะเชียร์ฟรีคล้ายๆกับคู่ฟูลแลมกับอีวิชทาวน์เนี่ยมีค่อนข้างสูงครับคู่นี้ผมเชื่อว่าน่าจะจบที่เสมอนะครับแต่ว่าถ้ามีผลแพ้ชนะเนี่ยผมยังเชียร์ที่เจ้าถิ่นอยู่นะครับผมเชื่อว่าโรม่านะครับน่าจะเข้าวินได้แต่เชื่อผมเถอะคู่นี้จบที่เสมอนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าไปที่สูงนะครับเพราะอย่างที่บอกไปครับคู่นี้เนี่ยแม้ว่าเจอกันอาจจะไม่เยอะอาจจะยิงกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสถิตินะครับในช่วงสิบเกมหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยสูงไปหกเกมจากสิบนะครับผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะแลกกันสนุกนะครับแล้วก็ได้พักมาเต็มๆหนึ่งสัปดาห์ด้วยหลังจากที่เบรกช่วงคริสต์มาสไปวันนี้ใส่กันแหลกนะครับวันนี้ผมขอวางไว้ที่สูงที่ สองจุดห้า แล้วก็อยู่ต่อที่โรม่าราคาเสมอไปนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่หกนะครับเราไปกันที่ทรอเฟ่เดชอปิยงนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลถ้วยซูเปอร์คัพของทางฝั่งบอลฝรั่งเศสนะครับก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะเล่นนะครับ เจอกับทางโมนาโกจะเตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเตะกันที่สเตเดียมเก้าเจ็ดสี่นะครับผมว่าน่าจะเป็นในพวกตะวันออกกลางมากกว่าผมไม่มั่นใจจริงๆว่าอยู่ที่ไหนขออภัยด้วยนะครับลืมเช็คข้อมูลมา อ่ะโดฮานี่ไงครับ <laughs> แต่ที่โดฮาแต่ที่กาตาร์นะครับหลังจากที่เคยดิวมาเตะที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ยกเลิกกันไป นะครับในเมื่อปีที่แล้วนะครับโดยนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ชนะได้สามเกมเสมอไปสองเกมครับโดยเกมล่าสุดเล่นในฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับก็เป็นการเสมอรอง หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะไปเอาชนะจุดโทษได้แล้วก็เข้ารอบต่อไปนะครับส่วนในลีกนัดล่าสุดก็เป็นการเอาชนะโมนาโกนะครับทีมคู่แข่งวันนี้แหละครับไปได้ที่สี่ประตูต่อสอง ส่วนทางฝั่งโมนาโกนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมครับโดยเกมที่แล้วนะครับไปเล่นในฟุตบอลเฟรนช์คัพเหมือนกันนะครับเจอกับอูนิยงแซงจีนนะครับก็ชนะไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับ มาดูในเรื่องของสถิติการเจอกันสักหน่อยนึงนะครับการเจอกันเนี่ยหกนัดหลังสุดนะครับ เปแอสเชชนะสามเกมนะครับโมนาโกชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปที่สองเกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ เปแอสเชบุกมาเอาชนะโมนาโกได้ถึงถิ่นนะครับที่สี่ประตูต่อสองครับ ความพร้อมเกมนี้กันสักหน่อยนะครับหลุยส์เอลิเก้นะครับกุนซือของปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับวันนี้พร้อมส่งชุดใหญ่ลงเต็มสูบขณะที่ทางฝั่งของโมนาโกทีมคู่แข่งนะครับก็จะขาดนะครับเอแดนดียอปนะครับคริสเตียนมาวิสซ่านะครับคีแปงเดอันเต้และก็โฟแรงบอโลกุลนะครับที่บาดเจ็บทั้งหมด โดยการจัดทัพวันนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงจะมาในแท็กติก สี่ สาม สาม นะครับแนวรับจะมีปาโชกับมากินยอสยืนเป็นคู่เซนเตอร์ครับส่วนผู้รักษาประตูจะเป็นดอนนารุมมานะครับแบ็คขวาฮาคิมี่แบ็คซ้ายนูโน่เมนเดสครับแดนกลางนะครับชาลเนเวสนะครับวิตินยาแล้วก็ซาอิเอเมรีครับส่วนแนวรุกวันนี้จะใช้รามอสนะครับยืนเป็นหน้าเป้าขนาบข้างด้วยแบดลี่บากูล่าและก็อุสมานเดมเบเล่ ส่วนทางฝั่งของโมนาโกนะครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นบรีสเอมโบโรนะครับศูนย์หน้าชาวสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็จะมีทั้งอาคีดูเช่นะครับโกโลวินแล้วก็เบนซิกเยอร์นะครับเดินเกมร่วมกันในแดนกลางนะครับแล้วก็คู่มิดฟิลด์จะเป็นกามาร่ากับทางซากาเรียนะครับส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นเคเลอร์นะครับตีโอเคเลอร์และก็ซาลิซูนะครับหรือจะเป็นคู่เซนเตอร์ผนึกกำลังในด่านสุดท้ายครับ โดยเรทคู่นี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่สามเม็ดครับก็ต้องบอกเลยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเป็นต่อกว่าเยอะนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังมาเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าไม่ติดประมาทติดแอคไปเนี่ยยังไงหนึ่งเม็ดน่าจะมีแน่นอนนะครับวันนี้ผมเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็ลุ้นต่อลูกที่สองได้ไม่ยากนะครับส่วนทางราคาสูงต่ำคู่นี้เนี่ย ด้วยความที่มันมาเตะกันที่ตะวันออกกลางอ่ะแล้วก็อากาศสภาพอากาศเนี่ยไม่เหมือนในปารีสเอ่อไม่เหมือนที่ปารีสอยู่แล้วไม่เหมือนที่ฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับความหนืดมันมีแน่นอนนะครับโอกาสที่จะสูงเกินสามประตูเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีแหละนะครับคือจากกระแสเนี่ยมันให้สูงไว้อยู่แล้วนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะ จบแบบ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ ได้เช่นกันนะครับคือผมไม่มองหน้าที่โมนาโกชนะได้เลยนะครับค่อนข้างยากนะครับวันนี้อ่ะผมขอกัดฟันแล้วกันนะครับเชียร์ไปที่สูงปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็วางต่ำไปที่สามเม็ดนะครับหวังว่าจะไม่ยิงกันเยอะนะจ๊ะ แล้วก็คู่สุดท้ายวันนี้นะครับเราไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับโอลิมปิกมาร์เซย์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลออาฟนะครับจะแข่งกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับโดยอันดับตารางคะแนนล่าสุดนะครับมาร์เซย์อยู่อันดับที่สองนะครับแข่งสิบห้านัดชนะเก้าเสมอสามแพ้สามเก็บได้สามสิบคะแนนส่วนทางเลออาฟนะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดแข่งสิบห้านัดชนะสี่นะครับแพ้สิบเอ็ดไม่เสมอใครนะครับเก็บได้สิบสองแต้ม เปอร์เซ็นต์ชนะในบ้านของมาร์เซย์นะครับปีนี้ไม่ดีนะครับแข่งเจ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้สองเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ ยี่สิบแปดจุดหก เท่านั้นนะครับส่วนทางเลออาฟผลงานเกมเยือนก็ถือว่าไม่ดีเช่นกันชนะสองเกมแพ้ไปห้านะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบแปดจุดหก คือเท่ากันเลยนะครับทั้งสองทีม มาดูสถิติการเจอกันสักหน่อยนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแค่เพียงหกเกมเท่านั้นนะครับมาร์เซย์ชนะได้ห้าและก็เสมอไปหนึ่งไม่เคยแพ้เลออาฟเลยนะครับโดยผลล่าสุดที่เจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วทั้งสองเกมนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะได้แบบไปกลับนะครับชนะในบ้านได้ก่อนสามประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะบุกไปเอาชนะเลออาฟที่สองประตูต่อหนึ่งราคาแฮนดิแคปสิบนัดเออขอไปแฮนดิแคปหกนัดนะครับชนะไปห้าแพ้ไปหนึ่งเกมครับส่วน over under ครับเปิดมาแค่สี่นัดนะครับ over ไปสอง under ไปสองครับ แล้วก็ราคานะครับเอ่อขอไปผลงานนะครับเจอกันเจอกันมาสิบนัดหลังสุดนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับของโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยก็ชนะได้หกนะครับเสมอไปสองแพ้ไปสองเกมนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะแซงเอเตียงมาที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปสิบนัดนะครับชนะไปหกแพ้ไปสี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ราคา over under ครับเป็นทีมว่าที่ถือว่ายิงเยอะอยู่นะครับมาร์เซย์เนี่ยสิบนัดหลังนะครับ over ไปถึงหกเกมนะครับ under ไปสามแล้วก็เสมอไปหนึ่งครับ ขณะที่เลออาฟนะครับฟอร์มนี้สวนทางกันเลยสิบนัดหลังสุดชนะได้แค่สองเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปแปดนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้มาแล้วสี่เกมติดต่อกันโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้นะครับสตราบิองเชมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกเฟรนช์คัพนะครับส่วนเกมในลีกล่าสุดก็บุกเปิดบ้านพ่ายต่อสตาร์บุกมาที่ศูนย์ประตูต่อสาม แล้วก็ผลงานแฮนดิแคปนะครับสิบเกมชนะสามนะครับแพ้ไปเจ็ดส่วน over under ครับ over ไปที่สี่แล้วก็ under ไปที่หกเกมครับ คู่นี้นะครับไม่มีความพร้อมนะครับก็เราจะข้ามไปกันที่ราคาต่อรองกันเลยนะครับก็มักเซเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า คือเอาจริงๆคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับเชื่อว่ามักเซเนี่ยไม่น่าเป็นงานยากอะไรด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะถล่มได้แบบสบายๆนะครับเชียร์ไปได้เลยนะครับที่โอลิมปิกมักเซราคา หนึ่งจุดห้า ครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับคือมักเซช่วงหลังๆมาก็เป็นทีมที่ยิงค่อนข้างเยอะแล้วก็เกมรุกเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสสูงนะครับได้เล่นในบ้านเอาใจแฟนบอลนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ได้วันนี้สูงไม่ได้เลยนะครับที่ สอง องจุดเจ็ดห้า ครับ และนี่นะครับก็คือบทสรุปทั้งหมดของทั้ง เจ็ด คู่ที่เด็ดอาจารย์แปงประจำวันที่ ห้า มกราคมนะครับโดยคู่แรกครับไทยกับเวียดนามคู่นี้ทีมชาติไทยแน่นอนครับเชื่อว่าน่าจะคว้าแชมป์ไปได้นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับลิเวอร์พูลกับแมนยูคู่นี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลชนะแหละแต่ว่าคิดว่ายิงไม่น่าขาดนะครับเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วนฟูลแลมกับอีฟวิชทาวน์คู่นี้ผมเชื่อว่าเชียร์ฟรีนะครับวางแต่ก็ไม่กล้าสวนแหละนะครับผมก็เคลียร์ไปที่อีฟวิชทาวน์ที่ราคาหนึ่งลูกดีกว่านะครับโตริโน่กับปาม่านะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่ปาม่านะครับโรม่ากับลาซิโอคู่นี้ก็น่าจะเหมือนกันครับเชียร์ฟรีน่าจะจบที่เสมอนะครับวางไว้ที่โรม่านะครับผมราคาเสมอนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับโมนาโกนะครับคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยนะครับน่าจะคว้าแชมป์ได้แล้วก็มักเซกับเลออาฟนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่มักเซนะครับเชื่อว่าน่าจะถล่มได้สบายๆครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันครับส่วนใครที่อยากได้รับตัว วี ไอ พี ของจารย์แปงเนี่ยก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาขอได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด นะครับ นอกเหนือจากตัวทีเด็ดของผมแล้วเนี่ยยังมีตัวทีเด็ดของเพื่อนผมอีกหลายคนด้วยนะครับก็อยากได้เนี่ยก็เข้ามากันได้เลยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันบอกเลยว่าอบอุ่นแน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับเป็นขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังพรุ่งนี้วันใหม่เรากลับมาเจอกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ